ประโยคภาษาเยอรมันใช้ได้ในชีวิตจริง คุณจะไปไหน Wohin gehen Sie? ฉันต้องไปหาหมอ Ich muss zum Arzt gehen. คุณชอบทานอะไร Was essen Sie gern? ฉันชอบทานผัดไทย Ich esse gern Pad Thai. อาหารเผ็ดไหม Ist das Essen scharf? เผ็ดนิดหน่อย Etwas scharf. คุณต้องการดื่มอะไร Was trinkst du? ฉันต้องการดื่มน้ำเปล่า Ich möchte Wasser trinken. หมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไร Wie ist Ihre Telefonnummer? หมายเลขโทรศัพท์ของฉันคือ Meine Telefonnummer ist วันเกิดของคุณเมื่อไหร่ Wann haben Sie Geburtstag? วันเกิดของฉันคือวันที่ 10 พฤศจิกายน Ich habe am 10. November Geburtstag. คุณทำอะไรในวันเสาร์ Was machen Sie am Samstag? ในวันเสาร์ฉันไปซื้อของ Am Samstag gehe ich einkaufen. งานปาร์ตี้จะเกิดขึ้นตอนไหน Wann findet die Party statt? งานปาร์ตี้จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้ Die Party findet am Samstag statt. นั่นคือใคร Wer ist das? นั่นคือโยฮันนา Das ist Johanna. พวกคุณจะออกไปเที่ยวหรือ Machen Sie einen Ausflug? ใช่ พวกเรากำลังไปเที่ยว Ja, wir machen einen Ausflug. คุณจะอยู่ที่เบอร์ลินนานเท่าไหร่ Wie lange bleiben Sie in Berlin? เราจะอยู่ที่เบอร์ลินเป็นเวลา2 วัน Wir bleiben 2 Tage in Berlin. คุณคิดว่ารถเป็นอย่างไร Wie finden Sie das Auto? ฉันคิดว่ามันสวย Ich finde das Auto schön. แล้วพบกันใหม่ Bis bald. Tschüss.